อีกหนึ่งกลมค่ะ และไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เรายังมีเมนูอาหารอีกหลายรายการ และโปรโมชั่นดีๆนะคะ เพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งกับพนักงานเด็กเสิร์ฟที่โต๊ะของท่านได้เลยค่ะ
อาหารเพื่อการกุศล ของจริงไม่ได้เยอะขนาดนี้ค่ะเจ๊งเนาะ
แม่หนูลองอ่านสคริปต์แม่นะหนูจะลองอ่านพูดกับไมค์ให้มันชินไมค์นะ ขออนุญาตเล่นกับไมค์นะคะ ช่วงนี้ขออนุญาตเล่นกับไมค์
โอเค
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ
ไม่
วันนี้ทางร้านฟินคลับของเรานะคะ ยินดีต้อนรับกับฟินคลับผับโฮสที่แรกในขอนแก่น ก่อนจะเปิดการประมูลน้องๆผู้ชายทั้งหมดนี้นะคะ ขอแจ้งโปรโมชั่นและราคาค่ะ วันนี้นะคะสำหรับโปรโมชั่นในค่ำคืนนี้เพียงแค่ท่านเปิดดีเจซี่สองกลมและมิกเซอร์สิบอย่างรับฟรีไปเลยนะคะแสงโสมอีกหนึ่งกลมนะคะ และไม่เพียงเท่านั้นค่ะ มีโปรโมชั่นและดีๆอ๋อ
มันหมานหมดเนาะ
อ๋อถ้าหนูจะเริ่มสมองแยกไปหนูจะใช่ไหมคะแม่บอกหนูจะไล่ไปต่อแล้วนะขออนุญาตนะคะห้าหกเจ็ดแปดสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะทางร้านฟินคลับของเรานะคะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ ได้ ขอเรียกไลน์บ้างมาดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะน้องฟังมาม่าฟังฟางนะคะ และ ค่ะมาม่ากวางค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะทางร้านฟินคลับของเรานะคะ ขอยินดีต้อนรับกับฟินคลับผับโฮสที่แรกในขอนแก่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเปิดการประมูลกันค่ะมาม่ากวางค่ะ
อัน
ผู้ชายทั้งหมดนี้นะคะขอแจ้งโปรโมชั่นก่อนเลยนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะเพียงแค่คุณลูกค้าทุกท่านเปิดดีเจซี่สองกลมและมิกเซอร์สิบอย่างรับฟรีไปเลยนะคะแสงโสมอีกหนึ่งกลมค่ะ
รถอันนี้รถ อันนี้ให้อันนี้ให้เยอะหน่อย
และไม่เพียงเท่านั้นค่ะมาม่ากวางเรายังมีโปร
คอแรมคอแรมไม่ได้ปะ
แรงวันนี้ไม่ตอนแรกเขาบอกว่าแรงวันนี้มันลำคาญ
ใช่ หรอ
แต่จริงๆอะเอเนจีหนูได้กว่านี้
มันดูเป็นมันดูเป็นดีแท็กนี่เป็นเป็นนิดนึงไหม
เออหนูก็ว่า จริงๆหนูก็หนูก็อยากจะได้แบบนั้นค่ะ
ค่ะ ลองซิไหนลอง
สวัสดีค่ะ
เอาไปเอาอีกนิดนึง
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ฟินคลับนะคะผับโฮสครั้งแรกในขอนแก่นของเราค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ก่อนที่เราจะไปประมูลน้องๆ มาม่าปังปังขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นและราคาสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ เพียงท่านเปิดรีเจนซี่สองกลมและมิเตอร์สิบขวดนะคะ รับฟรีไปเลยแสงโสมอีกหนึ่งกลมค่ะ
มันไม่เจ็บ เหลือได้ไหมตัวนี้
ก็เสียงนี้แหละแต่ว่า
เพราะเมื่อกี้เมื่อกี้มันดีเมื่อกี้มันดีแท็กไปไง
ก็ได้อยู่เป็นตัวของตัวเอง
แต่ว่าไม่ต้องเอาไม้เสียบปากมาก
แต่ว่า volume ไงแล้วก็
ต้องประมาณนี้ใช่ไหมคะอาจจะไม่พูดประมาณนี้
มีเสียงขึ้นเสียงลงแบบ volume ขึ้นขึ้นลงลงอันไหนอันไหนที่ควรเน้นย้ำค่อยไปย้ำ
ใช่ ใช่
เพราะว่าอย่างอย่างเมื่อกี้หนูก็พูดตรงๆว่ามันบอกเอเนจีเนาะเพราะปกติพูดอยู่
อ่ะ
เขาบอกว่าโอเค
เฉย
อะไร
อาหารอาหาร ร้านอาหารจะอยู่ด้วยทำอาหารที่อยู่ได้
อ่ามีเอา
ค่ะ
เอาป้าด้วยก่อนป้าด้วย
เขามาเทเทซื้อ
ขอขอ test นะคะ ขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นและราคาสำหรับค่ำคืนนี้นะคะคุณลูกค้าเพียงคุณลูกค้านะคะ
หนูไม่รู้หนูเพิ่งมา
เปิดรีเจนซี่สองกลมและมิเตอร์อีกสิบอย่างรับฟรีไปเลยค่ะแต่โซอีกหนึ่งกลมค่ะ และไม่เพียงเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าค่ะเรายังมีเมนูอาหารอีกมากมายนะคะและราคาย่อมเยานะคะให้คุณลูกค้าได้มา
ยืนกิน
รับประทานกันเลยนะคะ
ยืนกิน นิ้วพอไหม
เดี๋ยวอะไรนะ
ยืนกินไหมอยากกินข้าวไหมโตวิ่งอยากกูอยากกินข้าว
ไม่จากตัวนี้เหรอ
ได้อยู่ใช่ไหมคะอ่ะคุณพี่โซวีสองค่ะเป็นยังไงคะอาหารอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
โต๊ะอันนี้ถ้ารถถ้าโต๊ะมีไหนสั่ง
ปาด
มีอาหารกับผู้จัดการทีมนะคะข้าวผัดปูทะเลนะคะน่าทานมาก
จานละห้าร้อยไหมนี่
อ่ะแล้วถ้าอ่ะแล้วถ้า
โกกี่ปากวะเด้อ
แล้วถ้า
ตอนนี้มาม่าปังปังเริ่มอยากกินอาหารแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูอาหารกันนะคะ
เอาผู้บริหารคะโกติคะ ถ้าสมมติว่าแขกผู้มีเกียรติอยากจะกินอาหารบนโต๊ะบนโต๊ะยืน
มันมีนะมีนะก็กินได้
ก็
เออ
กินได้อันนี้
จากจากจานเล็กหรือว่ายังไง
ก็นี่ไง
คนหิวอ่ะเขาจะจัดการกัน
ไม่แล้วดูแล้วดู
โอ๊ยแม่ถ้าแม่จะสั่งสิบอย่างแล้วไม่อยู่โต๊ะยินแม่ก็ไม่ต้องสั่งหรอสิบอย่างเยอะมาก
ไม่ก็เป็นไป แต่ว่าถ้าเกิดเราสั่ง
อาหารจานใหญ่ก็มี
อย่าว่าคือโต๊ะยืนฉันเคยฉันเคยกินข้าวอยู่นะแต่ว่าเป็นกะเพราจานเดียวไง
เขาจะบอกว่า
ก็จะว่าอย่าง
แมนยืนกินข้างๆรถจ้า
ถ้าเกิดกินไปโลดแล้ว
เอาเล็กๆแม่
เลิศ
จะดับจะดับได้ไหมโต๊ะโต๊ะนี้ดับ
พี่พีแกทำหน้าสงสารดิ
ไม่มีใครโฟกัสแล้วหรอกเออกินไปเลย
น้องมาว่า เรายืนกินแซ่บเพชร
ไม่ไง
เออ ยืนกินเล็กๆไป ขอบคุณ
อ่า
กระดิ่งนะ
แม่ฟังคอมเมนต์บอกว่าเสียงแบบเมื่อกี้ดีกว่าเสียงก่อนหน้านี้มันนุ่มเกินไป
ขอบคุณค่ะ
แต่แรกอ่ะวันนี้เราจะลองลอง
ขออนุญาตทดสอบซาวเสียงนะคะห้าสี่สามสองสวัสดี สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะขออนุญาตแนะนำตัวกันก่อนเลยนะคะพบกับมาม่าบางบางนะคะและ
มาม่ากวางค่ะ
ค่ะและสำหรับในค่ำคืนนี้นะคะก่อนที่เราจะไปประมูลหนุ่มๆสุดหล่อของฟินคลับของเรานะคะมาม่าบางบางขออนุญาตแจ้งโปรโมชั่นและราคาค่ะเพียงคุณลูกค้าทุกท่านเปิดโต๊ะรีเจนซี่สองกลมและมิกเซอร์สิบอย่างนะคะรับฟรีไปเลยแจกสองอีกหนึ่งกลมค่ะ และไม่เพียงเท่านั้นนะคะแม่กวางค่ะร้านเราก็ยังมีเมนูอาหารอีกมากมายค่ะแม่
ใช่ค่ะอร่อยมากเลยนะคะ
แม่กวางมีโอกาสได้ชิมหรือยังคะ
ได้ชิมแล้ว
มาคุยเรื่องอาหารกันเหรอคะเนี่ย มาคุยเรื่องอาหารกันใช่ไหม
ค่ะ
สดหม้อไฟโตยืน
อ่า อ่ะจะขออนุญาตแนะนำเมนูเครื่องดื่มของสำหรับคุณลูกค้าท่านแรกที่มากันครั้งแรกของเรานะคะแม่ค่ะนอกจากเมนูเหล้าต่างๆนะคะทางร้านเราก็มีค็อกเทล เอาเมนูเครื่องดื่มต่างๆนะคะทางร้านเราก็จะมีเป็นเครื่องดื่มหลากสีเป็นเรนโบว์นะคะบอบีนะคะก็มีหลากหลายเมนูนะคะให้คุณลูกค้าได้มาเลือกใช้ เอาไปเลือก
สิใส่อีหยัง ดราม่าแล้ว
เอาได้ดี
บอกไปเลยเลยบอกไปเลย
ค่ะเราก็มีเมนูเครื่องดื่มมากมายนะคะให้คุณลูกค้ามาลิ้มลองนะคะและไม่เพียงเท่านั้นนะคะขออนุญาต spoil เล็กๆค่ะบาร์เทนเดอร์บาร์น้ำของเราหล่อมาก ค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่อยู่ทางบ้านนะคะหรือลูกค้าที่อยู่ในร้านสามารถเตรียมไว้เลยนะคะแจ้งพนักงานเด็กเสิร์ฟของเราได้เลยนะคะว่าชอบน้องเบอร์ไหนหรืออยากให้ดื่มน้องเบอร์ไหนนะคะสามารถแจ้งกันเข้ามากับน้องพนักงานเด็กเสิร์ฟหรือแจ้งมาม่าใกล้ท่านได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ป้าขากอง
ค่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตแจ้งกฎกติกาของทางร้านเรานะคะคุณบอสหนึ่งดื่มของเรานะคะจะเริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะหนึ่งดื่มของเราจะเริ่มต้นที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะและกติกาของเรานะคะ น้องๆจะสามารถนั่งกับคุณลูกค้าได้หนึ่งชั่วโมงค่ะและน้องๆจะกลับมาขึ้นฟอร์เพื่อให้คุณลูกค้าท่านอื่นๆได้มีโอกาส รับการดูแลจากน้องๆสุดหล่อของเรานะคะ
อาเก็บตั้งตัวจะเป็นตัวดีเลย ได้ยัง
เป็นคนอยู่ไรอยากเป็นใครก็เปิดไป
ค่ะขออนุญาตแจ้งเพิ่มเติมนะคะดื่มละสองร้อยห้าสิบบาทแต่ลงโต๊ะขออนุญาตเป็นสองดื่มขึ้นไปนะคะ
มาได้มาเดียวโชว์ดูใส่ดู
พี่เดียว
ประมูลเริ่มต้น ประมูลเริ่มต้นสองดื่ม
ไม่ว่าจะพูดอะไร
เออ
ขั้นขั้นตอนกติกากติกา
ต้องบอกนะคะว่าดื่มของเราดื่มละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะใครอยากได้น้องๆไปดูแลนะคะเริ่มต้นที่สองดื่มขึ้นไปนะคะสำหรับน้องๆของเราหนุ่มๆของเราค่ะเลือกได้เลยค่ะดื่มละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
มันก็จะมีต่อไปก็จะเป็นรอบทีเนี้ยรอบละหนึ่งชั่วโมง เออ
ชื่อพนักงาน
อันนี้อธิบายใช่ไหมและน้องๆนะคะจะอยู่ดูแลนะคะ entertain คุณลูกค้านะคะประมาณหนึ่งชั่วโมงด้วยกันนะคะใครอยากได้น้องๆคนไหนหนุ่มๆคนไหนไปดูแลนะคะเลือกได้เลยค่ะเอาเบอร์ไหนดีคะ
เด็กไม่มีชื่อเด้เด็กเขาเป็นเป็นหมายเลขเด้
อันนี้ได้ เป็นลูกค้าได้
หรือว่าจะรับรับรับแขกดิ
ขออนุญาตไล่ตามพูดใหม่เพื่อทดสอบเตาเสียงและระบบนะคะ
ใช่ใช่ใช่เขาพูดได้เยอะ
ค่ะ อ่ะเริ่มอีกรอบนึงแม่รีรันเนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะวันนี้นะคะพบกับมาม่าปังปังนะคะขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งนะคะพบกับมาม่าปังปังนะคะค่ะก่อนที่เราจะไปประมูลดื่ม
ทำไม
ห้าพันคืนหนึ่งเที่ยวห้าพันพอไหมประมูลเขาบอก
น้องๆ สุดหล่อของเรานะคะ มาม่าปังปังขอ
อะไรนะ
ห้าพันคืนหนึ่งแล้วเที่ยวได้ไหม
อนุญาตแจ้งโปรโมชั่นและราคาก่อนนะคะคุณลูกค้า
เอาเริ่มโต๊ะยืนเริ่มต้นสี่พันเอง
ต้นยืนล่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราเพียงคุณลูกค้าเปิดเมนูที่สองกลมนะคะและมิกเซอร์อีกสิบอย่างรับไปเลยค่ะแสงโสมฟรีหนึ่งกลมค่ะ
โต๊ะยืนยิ่งถูกเรากลมแล้วค่ะไหน เรากลมแล้วค่ะไหน เริ่มต้นห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
และไม่เพียงเท่านั้นนะคะมาม่าบอลค่ะเรายังมีโปรโมชั่นและราคาของอาหารสุดอร่อยของเรานะคะ
หกเก้าเก้าหรอ พวกเขาอยู่ร้านเดียวกันไหมนี่
ขอเรียนเชิญคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ
อ๋อ
มาใช้บริการหรือมาทานอาหารที่ร้านเราได้เลยนะคะและไม่เพียงเท่านั้นนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่จ้องมองน้องๆหนุ่มหล่อของเราไว้ดูแลในค่ำคืนนี้นะคะ
หกเก้าเก้า อะไรนะ
มาม่าปังปังขออนุญาตแจ้งกฎและ
นะ
ทิ้งเลยเพราะว่ามันต้องทำใหม่
กติกาก่อนนะคะ หนึ่งดื่มนะคะจะมีมูลหนึ่งดื่มจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทคุณลูกค้านะคะอยากให้น้องๆคนไหนไปนั่งดูแลนะคะขออนุญาตเริ่มต้นที่สองดื่มขึ้นไปนะคะคุณลูกค้า
ลองให้
เออ
ค่ะ
ป้า
ค่ะและแจ้งกันอีกครั้งนะคะน้องๆจะอยู่กับคุณลูกค้านะคะรอบละหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะแจ้งอีกครั้งค่ะน้องๆสุดหล่อของเรานะคะจะอยู่กับคุณลูกค้ารอบละหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นจากนั้นน้องๆจะกลับที่มายังปอค่ะเพื่อให้คุณลูกค้าได้เลือกบริการเลือกกันอีกนะคะ
สอบสอบถ้าบอกว่าเนี่ย อ่า
เอาแอบเขินไปนะคะ
เลือกหนุ่มๆเลือก น้องๆไปดูแลในรอบต่อไป
เลือกหนุ่มๆเลือกน้องๆไปดูแลในรอบต่อไปนะคะคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่หมายปองน้องๆไว้อยู่แล้วนะคะเพียงแจ้งมาม่าใกล้ท่านนะคะหรือแจ้งน้องๆเด็กเสิร์ฟสุดหล่อของเรานะคะ
แจ้งได้เหรอ
ไว้ได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ
บอกเลยดิไม่เป็นไรบอกเลย
แจ้งได้แค่มาม่านะ
เรื่องมาม่าเด็กเสิร์ฟก็จะงง มาม่าตดเองค่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่งั้นจะ
แม่จะกระพึกตึงเนาะ
ใช่มาม่ามาม่าต้อง
ขออภัยนะคะขออนุญาตแจ้งใหม่อีกครั้งนะคะคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจน้องๆสุดหล่อจากฟินคลับของเรานะคะ
มอเปิดหรอคะ อันนี้คือมอเปิดจริงๆเหรอ
แจ้งมาม่าใกล้ท่านได้เลยนะคะเดี๋ยวมาม่านะคะจะเป็นตัวแทนในการตู้ดื่มของน้องๆนะคะที่จะไปดูแลยังโต๊ะของคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะอ่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มการเปิดประมูลกันเลยนะคะหนุ่มๆพร้อมไหมคะคุณลูกค้าพร้อมไหมคะมาม่าท่านอื่นๆพร้อมไหมคะ
เลียวไปไหมเนี่ยอันนี้เลียว
พร้อมค่ะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะที่เบอร์แรกค่ะแม่กวางค่ะ
หมายเลข เอฟ ยี่สิบค่ะ
เอฟ ยี่สิบน้องลอยค่ะ โต๊ะ วี หนึ่งค่ะสองดื่มค่ะ โต๊ะขออนุญาตค่ะโต๊ะ วี สามสามดื่มค่ะ
สามหนึ่งครั้งที่หนึ่ง
ค่ะขออนุญาตค่ะโต๊ะ วี ห้าสิบดื่มค่ะ
สิบดื่มค่ะสิบดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ
สิบดื่มครั้งที่สองค่ะ
สิบดื่มครั้งที่สามค่ะ
อาลงไปที่โต๊ะคุณลูกค้าเลยลูก ค่ะ
หมายเลขต่อไปค่ะ เอฟ ห้าสิบค่ะ
โอ้ เอฟ ห้าสิบค่ะ
เดี๋ยวนะ
เปิดที่โต๊ะ วี สองค่ะห้าดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ เปิดที่โต๊ะเราต้อง
สิบ
วี สอง วี สองห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
ห้าดื่มค่ะห้าดื่มครั้งที่สองค่ะ
มีใครสู้ไหมคะอ่ะ
ขออนุญาตค่ะขออนุญาตค่ะ ลิงก์จากทางบ้านนะคะ
ค่ะ
เอฟ ห้าสิบนะคะ
ค่ะ
สิบดื่มค่ะ
สิบดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ
ในนี้มีใครจะสู้เพิ่มไหมคะสิบดื่มครั้งที่สองค่ะ
อ่ะสิบดื่มครั้งที่สามค่ะลงไปที่โต๊ะเลยลูก เราคือเราต้องอ๋อเราต้อง ตึงตึงตึงค่ะและเบอร์สุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้นะคะขออนุญาตเปิดที่ห้าดื่มค่ะห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง ห้าดื่มครั้งที่สามลงไปที่โต๊ะลูกค้าเลยลูกขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ สิบดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะอ๋อ
เขาเห็นเมนูนี้ส่งให้เขายัง
พี่น้องแบบคอยสิเบิร์ดเรา เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะครับชาร์จแบตก่อนนะครับผม